ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก เก้าเก้าเจ็ด หกสองหก เก้าเก้าเจ็ด หกสองหก ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก เก้าเก้าเจ็ด หกสองหก โดยที่รางวัลที่หนึ่งนะคะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือ เก้าเก้าเจ็ด หกสองห้า เก้าเก้าเจ็ด หกสองห้า
รอแล้วรออีกจะโทรไป ก็พอไปเจอว่าลูกกำลังมี
หนุ่มทหารเกณฑ์ออก
หายจึงได้กล่าว
อยู่มานะ ส่งชื่อที่อยู่มานะ ชื่อที่อยู่มาด้วยเลย